สดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุน กับชาวลัคนาเมถุนในเดือนเมษายน 2565 ท่านใดที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนมีนาคม 2565 ให้เข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือเข้าไปดูที่หน้าช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์แล้ว กดที่ playlist แล้วก็ไล่ดูค่ะ คลิปนี้นะคะจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลในการเปิดดวง คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีเมถุนกับลัคนาเมถุน คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุน ท่านจะมีนารีอุปถัมภ์ ผู้ชายในราศีผู้ชายที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ย ท่านจะได้นารีอุปถัมภ์ จะมีผู้หญิงอายุมากกว่ามารักมาชอบ2คน จะมีผู้หญิงอายุมากกว่านะมารักมาชอบถึง2คนเลยสำหรับ ผู้ชายจะมีนารีอุปถัมภ์นารีที่แก่กว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยนะสำหรับผู้หญิงในราศีเมถุนเนี่ยจะได้แฟนเป็นพวกทหารตำรวจคนขับรถแท็กซี่คนขับรถ ตู้อะไรประมาณเนี้ยจะมีพวกทหารตำรวจมารักมาชอบนะคะ ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนน่ะในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยท่านน่ะจะค่อนข้างเครียดแล้วก็กุ้มอกกุ้มใจในปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องการเงินน่ะค่อนข้างมาก มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่เข้ามานะมีเกณฑ์เกี่ยวกับ การเดินทางไกลการย้ายที่อยู่เข้ามาค่ะ มีความเสียใจมีความอกหักผิดหวัง ถึงยังไงก็ตามนะเป็นจังหวะที่ว่าคุณน่ะมีเกณฑ์จะหาเงินได้เยอะนะ มีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้เยอะ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายมีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนต่างชาติ ความร่ำรวยจะมาเยือนค่ะจะหาเงินหาทองได้เยอะท่านที่ทำเกี่ยวกับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ยจะประสบความสำเร็จดีจะมีนารีอุปถัมภ์ค่ะนารีที่รวยด้วย จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น จะมีชื่อเสียงจะมีการเดินทางไกลนะคะ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีชื่อเสียงในสายงานค่ะ ชาวราศี เมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ยท่านจะต้องระมัดระวังอันตรายนะมันมีคนจ้องเล่นงานท่านนะเนี่ยมีคนจ้องเล่นงาน ท่านกำลังจะมีปัญหากับพวกทหารตำรวจอะให้ระวังเนี่ยจะมีปัญหากับทหารตำรวจมีปัญหาทางด้านคดีความเข้ามาได้เหมือนกัน มีความเครียดมีความทุกข์ อันนี้เหมือนจะต้องไปหาหมอนะเนี่ยต้องไปหาหมอ ท่านจะได้ลูกน้องที่ดีบริวารที่ดีมาช่วยนะ ท่านจะได้ลูกน้องที่ดีบริวารที่ดีเข้ามาช่วย มีเกณฑ์ได้เงิน มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากผู้หญิง เนี่ย จะได้เงินจากผู้หญิง มีเกณฑ์ได้เงินจากผู้หญิง กำลังจะได้เงินจากผู้หญิงอะค่ะ เรามาดูกันต่อ คุณควรจะมาระมัดระวังตัวให้ดีนะ มันมีคนแบบ คือมันมีคนจ้องเล่นงานคุณอะ คนรอบตัวของคุณน่ะ อยากให้คุณน่ะสารภาพความจริง พูดความจริง คือตอนนี้คุณต้องระมัดระวังตัวให้มากอะ มันมีคนที่แบบจ้องเล่นงาน คุณควรจะเปิดใจนะคะ แล้วก็ คุณควรจะเปิดใจกับความรักครั้งใหม่ เปิดหัวใจกับความรักครั้งใหม่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณ มีดวงวิญญาณ มีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ มีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ มีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษคอยให้การคุ้มครองปกป้องคุณอยู่ New Love ค่ะ การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ใบแรกเนี่ยนะ เป็นนายทาส นายทาสชาวอาหรับกับนางทาส ความรักในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ความรักในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ ไม่เหมาะสมกัน ไม่คู่ควรกัน เป็นความรักระหว่างนายทาสกับลูกทาส นายทาสลูกทาสเป็นอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเหมือนเอาเปรียบคุณอ่ะคุณมีความรักกับคนที่เขาเอาเปรียบคุณ คุณมีความรักกับคนที่เขา เอารัดเอาเปรียบคุณอ่ะ คุณไปรักใครบางคนแล้วคนคนนั้นอ่ะเอารัดเอาเปรียบคุณตลอด คบกันตั้งแต่คบกันเป็นแฟนมาเนี่ยเขาเอาเปรียบคุณเรื่องเงินเขาเอารัดเอาเปรียบคุณหลายครั้ง การไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณเนี่ยได้เจอเนื้อคู่ค่ะคุณควรจะไปไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพเช่นคุณนับถือเจ้าแม่กวนอิมคุณนับถือพระพิฆเนศคุณนับถือพระพรหมคุณนับถือเทพศาสนาอื่นเนี่ยการไปไหว้สิ่งไพ่ใบนี้บอกว่าให้ไปไหว้เป็นรูปผู้หญิงชาวกรีกนำพวงมาลัยถวายแด่เทพอพอลโลหรือเทพสุริยะเทพ เพื่อขอพรเป็นรูปผู้หญิงอ่ะเอาพวงมาลัยไปไหว้ขอพรกับสุริยะเทพพวงมาลัยของชาวกรีกโบราณก็จะเป็นวงกลมอ่ะเหมือนดอกไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะหาดอกไม้สดหาพวงมาลัยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพขอพรนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะมีความรักกับคนที่เอาเปรียบคุณ คุณอาจจะเจอมิจฉาชีพออนไลน์คุณอาจจะได้แฟนที่มาขโมยเงินคุณอาจจะได้แฟนที่เอาเงินคุณไปมาหลอกยืมเงินคุณไปมาเอาเปรียบทางด้านการเงินคุณในอนาคตเนี่ยคุณจะพบรักครั้งใหม่กับคนที่ดีกว่าเดิมค่ะทีนี้เราจะมาดูดวง ขอคำแนะนำจากไพ่ข้อความจากพระพิฆเนศค่ะ Perfectionist ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบหรอก perfection ก็คือความสมบูรณ์แบบผู้ที่สมบูรณ์แบบอะไรก็ตามคือคุณน่ะเป็นคนที่ หลอกตัวเองแล้วก็ต้องการที่จะสมบูรณ์แบบอะเหมือนคุณเป็นคนที่หลอกตัวเองอะ คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบไม่มีมนุษย์คนไหนเกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบแต่คุณน่ะจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้เป็นคนที่ สมบูรณ์แบบ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองอ่ะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เพราะสิ่งนี้จะทำให้ทุกคนน่ะรักคุณก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนชาวลัคนาเมถุนโชคดีเท่าที่ดูจากในไพ่เนี่ยไพ่ก็บอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงไม่ดีนะคะมีคนจ้องคิดร้ายมีศัตรูสุขภาพไม่ดีเท่าไหร่มีเกณฑ์ไปหาหมอ ควรจะระมัดระวังแล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยก็มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางไกลการย้ายที่อยู่การไปเรียนต่อเมืองนอกการไปเรียนต่อในต่างจังหวัดการศึกษาในระดับสูงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเดินทางก็ควรระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยในด้านความรักเนี่ยถือว่าจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมคนรักคนเก่าเนี่ยอาจจะไม่จริงใจอาจจะเอาเปรียบคนรักแฟนเก่าของคุณเนี่ยชอบขอเงินชอบเอาเปรียบคุณหรือว่าทำให้คุณไม่สบายใจค่ะก็ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ